สวัสดีค่ะมื้อนี้มีบุญ มีบุญกับ กับโชคดี มานอนจงงค่ะ มาหยัง มามาซื้อกับข้าวค่ะพี่น้อง มารอเอาหมูหมูย่างค่ะ สั่งไว้ตั้งแต่เมื่อวาน นั่งรอจ้องกล้องอยู่นี่แหละพี่น้อง ยังย่างบ่ได้สุกเพิ่นย่างบ่ทัน มีบุญ มีบุญ หิวมากไหมลูก หิวไหม หิวไหม โชคดี นั่งรอก่อนลูก นั่งรอก่อน เก็บขาพี่น้อง ใจเย็นๆลูก ใจเย็นๆมีบุญ มีบุญแย่งได้ วันนี้ได้นั่งหน้ารถ เป็นไงลูก ฮะ เป็นไง โชคดี กระจกรถพังนะลูก หยุดเลย อืม เห็นหมาอยู่ข้างนอกกับพี่น้อง เอาแห้งอ่ะ โชคดี อย่าดุมากนะลูกนะ นั่งลง หยุดนะลูก หยุดนะ โชคดี ฟิล์มเลอะหมดแล้ว โอ้ไม่ไหวค่ะไม่ไหว โชคดี ขู่เขา เขาอยู่ข้างนอกนะ หมาเจ้าของร้านเขาอยู่ข้างนอกนะ โชคดี หยุดเลยลูก หยุดเลย โอ้ย สิได้กินบ่ปิ้งหมูนี่เหรอ ไปเฮาเพิ่นเฮ็ดหยังลูก ให้เฮาเขาทำไม ตัวเองอยู่ในรถน่ะ อ่าขอ รอหมูย่างค่ะ ย่างยังไม่เสร็จ ยังไม่สุกเลย จะเปิดประตูรถออกไปก็ไม่ได้ กลัวโชคดี วิ่งออกไปข้างนอก อ่ามีบุญ มีบุญเป็นยังไงลูก เป็นไง เป็นไง มีบุญเป็นไง วันนี้ได้เป็นคุณนายข้างหน้าแล้วค่ะวันนี้ <laughs> เป็นผู้โดยสารด้านหน้า อ่านั่งดีๆลูก นั่งดีๆ มีบุญ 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 <laughs> ผู้โดยสาร ผู้โดยสารนิสัยดีค่ะ ตุ๊กตาหน้ารถวันนี้โอ้ยกล่องก็บ่ได้เลยค่ะเลยค่ะตั้งกล่องบ่ได้เอามา อ่าวันนี้มีบุญเป็นตุ๊กตาหน้ารถค่ะ วันนี้ อ่าโชคดีเป็นผู้โดยสารอยู่ข้างหลังค่ะ สวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยวจ้า วันนี้พาน้องๆมา มารอย่างหมูค่ะ <laughs> ตับก็เบื่อแล้ว อกไก่ก็เบื่อแล้ว จะมากินหมูวันนี้ ค่ะสวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยวค่ะ วันนี้พาน้องๆมาเลาะ อีกตามเดิมค่ะ มาเลาะซื้อซื้อกับเขาวพี่น้องเอ้ยอ่ะ อ่ะโชคดีโชคดีหวัดดีจ้าเนี่ยลูกหวัดดีจ้าเนี่ย อ่ามีบุญหวัดดีจ้า มีบุญเป็นไงลูกเป็นไงลูกอ่าหวัดดีจ้าแม่ทองพาเที่ยวค่ะ กับขอบพระคุณพี่ๆน้องๆทุกหูทุกคนนะคะเด้อ ที่มีความเมตตาต่อแม่ทองแต่น้องๆนี่ล่ะ <laughs> แต่ละมือละเว้นก็ยุ่งยุ่งอยู่แต่กับน้องๆนี่ล่ะกับพี่น้อง อ่า สวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยวเอามีบุญมีบุญ มีบุญมองกล้องที่ลูกมองกล้องที่สวัสดีจ้า น้องมีบุญจ้าสวัสดีค่ะ